ดูดวงส่วนตัวสแกน QR Code ได้เลยนะคะ หรือจะแอดผ่านทาง ID Line chayo_stone ก็ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเปิดไพ่ให้กับ คนสถานะรอรักเก่านะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ มาถึงคิวชาวกรกฎนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาและก็ราศีนะคะ แบ่งวันที่ก็ได้ทั้งตะวันตกและไทยเลยค่ะ กองแรกค่ะจะเป็นตัวตนของคุณกรกฎนะคะ กองที่2นะคะ ตัวตนของคนรักเก่า แล้วก็บทสรุปนะคะ ท้ายสำรับนะขึ้นเป็นไพ่ Lover นะคะ แต่ว่าไพ่ขึ้นกลับหัว ก็ด้วยความที่คุณสองคนนะคะ มีความผูกพันกันถึงระดับเหมือนเป็นเนื้อคู่กันนะคะ แต่ในช่วงเวลาเนี้ยมันต้องเหมือนถูกจับแยกออกไป ก็เลยทำให้ทั้งคู่เนี่ยอาจจะยัง ตัดกันไม่ขาดนะคะ ก็เพราะว่ามีพลังงานของความเป็นคู่เนาะ มาดูนะคะไพ่คุณสองเหรียญกลับหัวค่ะ ก็อย่างที่เมย์บอกนะคะว่าด้วยความที่มันมีพลังงานของความเป็นคู่เนี่ย มันก็เลยทำให้คุณตัดใจยากนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณยังไม่สามารถที่จะลืมความสัมพันธ์เก่าได้หรือว่าตัดจบไม่ได้ 100% เนี่ย ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะสองเหรียญกลับหัวก็คือยังสองจิตสองใจ ถึงแม้ว่าจะเลือกจบแล้วก็ตาม แต่ก็ไม่ได้ขาดนะคะ6เหรียญค่ะ คุณมีความรักให้กับเขาอะแบบไม่มีเงื่อนไขอะนะคะ มันก็เลยทำให้คุณไม่สามารถที่จะลืมได้นะคะไพ่10ดาบอย่างไรก็ตาม คุณก็เลือกตัวเองอะนะ เลือกที่จะตัดจบออกมาก่อน เพื่อที่จะเซฟใจตัวเองนะคะ ถึงแม้ว่า10ดาบเนี่ยมันจะยุติแล้วอะมันก็คือเหมือนเจ็บแต่จบ แต่ว่ามันก็ยังเจ็บค่ะ เพราะว่าเรายังรักอยู่ยังรู้สึกอยู่นั่นเองเนาะ แล้วก็คิงถือกระทานะคะ คุณลุกขึ้นมาเข้มแข็งนะคะ แล้วก็พยายามจะ move on ควบคุมชะตาชีวิตตัวเองให้ได้ รวมถึงการควบคุมจิตใจด้วยนะ มาดูเขาค่ะ The Moon อันนี้ชัดเลยนะ The Moon แปลว่าความอึดอัดใจความไม่แน่ใจกังวลใจแล้วก็ความคิดถึงนะคะ เขาตัดใจไม่ได้นะไพ่ Ace of Wands นะคะ อยากกลับมาขอโอกาสคุณเลยนะคะ เพียงแต่ว่ายังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะกล้านะคะ รวบรวมทุกอย่างความกล้าของเขาอะนะ แล้วก็กลับมาง้อ ตอนนี้ก็เลยปล่อยฟรีก่อนนะคะ3ถ้วยกลับหัว ก็เหมือนกับเปรียบเปรยว่าคุณสองคนน่ะเคยเป็นคนรักที่อยู่ด้วยกันตลอดแล้วพอมันถึงจุดจบ ความสัมพันธ์ต้องเลิกกันไป ตัวเขาเองก็รู้สึกเหมือนขาดเพื่อนนะคะ เมื่อก่อนเราอาจจะให้เขาไว้เยอะนะ บทสรุปค่ะสองดาบกลับหัวการตัดสินใจเลิกกันไม่ง่ายเลยนะคะสำหรับคุณรวมถึงเขาด้วย แล้วก็10ถ้วย ยังรู้สึกว่าเป็นบ้านของกันและกันอยู่นะคะ มันตัดไม่ขาดนะคะ แล้วก็มีไพ่ราชินีดาบนะคะ ราชินีดาบตรงนี้เมย์ก็มองว่า ด้วยความที่ว่ามันถึงจุดจุดหนึ่งที่มันไปต่อไม่ได้ ก็เลยเกิดเป็นการตัดสินใจนะคะ มันก็ต้องชัดเจนไปก่อนเนี่ยสามดาบ เรื่องนี้ทำให้ต้องเลิกกันอ่ะ มันยังอยู่มันเป็นปัญหาที่ยังแก้ไขไม่ได้ ดังนั้น การจบกันไปก่อน มันก็เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดนะคะ เมื่อพลังงานสามดาบมันกลับหัวเมื่อไหร่อ่ะเมย์ก็มองว่าโอกาสจะกลับมาให้โอกาสใหม่อ่ะมันถึงจะมีนะ ต้องเคลียร์จบก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ Oracle นะคะ มี engagement this could be the one แล้วก็ trust นะคะ โอกาสที่คุณสองคนจะได้กลับมาปรับความเข้าใจนะคะขึ้นมานะคะไพ่ดีหมดเลยก็เดี๋ยวจะมีโอกาสได้เคลียร์ค่ะ เพราะว่าคุณสองคนเป็นรักแท้นะคะ แล้วก็มีความเป็นเนื้อคู่ด้วยนะ ดูคำแนะนำนะคะ Angel Answer No need to worry within the next few months นะคะ แล้วก็ in the near future ไม่มีอะไรที่คุณต้องกังวลใจนะคะ สบายใจได้เลยเนาะ เพราะว่าไพ่ก็ขึ้นมาชัดเจนแล้วว่าอะไรที่มันค้างคาใจมันจะได้เคลียร์ แล้วก็ยังมีโอกาสที่2อยู่ในความสัมพันธ์นี้ จักรวาลให้ time frame มาถึง2ใบนะคะ ก็บอกว่าไม่เกิน3เดือนนะคะ 1-3 เดือน แล้วก็ไม่นานเกินรออย่างแน่นอนนะคะ คุณก็จะมีโอกาสได้เคลียร์ใจกันอีกครั้งหนึ่ง อย่างน้อยก็อาจจะได้ให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ จะได้ไม่ค้างคาใจ เดี๋ยวเราจะปิดท้ายคำทำนายวันนี้ด้วยการเปิดไพ่ข้อความจากคนรักเก่าค่ะ ตรงนี้จะหมายถึงเราบอกเขาหรือเขาบอกเราก็ได้นะคะ I think about you all the time ฉันคิดถึงเธอตลอดเวลาเลยก็อย่างน้อยอะค่ะ ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดก็คือไม่สามารถที่จะปล่อยวางได้นะคะ แต่เมย์มองว่าดูทรงแล้วน่าจะทั้งคู่แหละที่ยังคิดถึงกันอยู่นะถ้าชอบคำทำนายนี้พิมพ์น้อมรับได้เลยนะคะ ถ้าอยากจะเช็คดวงส่วนตัวก็ยินดีนะคะไลน์ขึ้นให้ตรงหน้าจอนะคะ วันนี้ขอตัวค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ